มามื้อนี้มาเบิ่งเขาจับปลาครับพี่น้อง สระน้อยๆอยู่กลางทุ่งนา มีทีมงานของเรา สูบเสร็จหรือยัง โอ้ บ่แม่นจับแล้วเพิ่งแห้งแล้ว ฮะ
แล้วบัวมานะแม่ ปลาดุกตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่
จับสองมือเลยกัน ปลาคอ
โอ้ เบิ่งปลาครับพี่น้อง
นี่
สระเล็กๆ
บ่เชื่อถามพ่อได้ พ่อมีปลาดุกเผือกอยู่แม่นบ่
เออ ดีนะ ขี้เลนมันไม่เยอะ นู่น ไปอยู่นู่น ไปอยู่นู่น ไปอยู่นู่น
เห็นปลาแล้ว
อะไรสดอยู่นี่วะเนี่ย
ได้ยังปอนตัวใหญ่อะ ฮะ ได้ยัง ตัวใหญ่ได้ยัง
โอ้ย ลงมาจับเอาเลย
<laughs>
มา มา ปลาไหล ปลาไหลเลย มา มา
เอาขึ้นมาเผาก่อนละวะออด ฮะ เอาขึ้นมาเผาก่อน
เย็นนี่
ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่
นี่มาแต่เมื่อวานนี้ เอาแม่ตัวนี้ไงไม่เอาขึ้นได้ ขึ้นไปแม่
โอ้ มีแต่ปลาครับ น้อย น้อยกว่าปีบางหันนี่
โอ้ย
ฮะ พี่จะใส่ถุงน่องลงก็ได้
ก็น้อยตัว มีหลายขึ้นแล้วเนาะ มันก็น้อยลูกเล็กกว่าเนาะ
อ้าว
จะเย็นน้อยแล้วคุณน่ะ